140 เก้าอี้โผแต่งตั้งโยกย้ายทำวงการสีกากีป่วนจับตาบิ๊กตำรวจขอกินมาม่า วงการสีกากีรั้วปทุมวันกลับมาตกอยู่ในความสนใจอีกครั้งเพราะในสัปดาห์นี้ถึงคิวที่วงการตำรวจจะมีการพิจารณาโผแต่งตั้งโยกย้ายระดับนายพลยศพลตำรวจตรีในตำแหน่งรองผู้บัญชาการถึงผู้บังคับการที่วงการตำรวจเรียกกันว่าโผนายพลเล็กที่เป็นโผแต่งตั้งระดับนายพลล็อตสุดท้ายที่ค้างมาจากปี 2567 ท่ามกลางกระแสคุกรุ่นจนรั้วปทุมวันร้อนระอุอีกรอบว่าโผแต่งตั้งโยกย้ายรอบนี้ยังคงมีตั๋วฝากตั๋วพิเศษตั๋ว VIP โดยเฉพาะตั๋วการเมืองส่งชื่อนายตำรวจในสังกัดและเครือข่ายให้บิ๊กตำรวจแต่ละกองบัญชาการพิจารณาเอาชื่อทำโผเข้าที่ประชุมกตร.เพื่อดันให้เติบใหญ่ได้ตำแหน่งเก้าอี้ดีๆในพื้นที่เกรด A ทำเลทองวงการสีกากีจนลือกันว่าโผตำรวจระดับนายพลรอบนี้ฝุ่นตลบไม่แพ้การแต่งตั้งโยกย้ายระดับรองผบ.ตร.ถึงผู้บัญชาการก่อนหน้านี้ที่มีข่าวทำนองมีบิ๊กตำรวจหลายคนวิ่งเข้าหาบิ๊กรัฐบาลส่งผลให้เกิดกระแสข่าวบิ๊กตำรวจล็อบบี้วิ่งจองคิวขอกินมาม่าแถวจันทร์ส่องหล้าเพื่อหวังโชว์ตัวขอลุ้นตำแหน่งใหญ่ให้ฮือฮาเล่นมาแล้ว สำหรับโผนายพลรอบสุดท้ายครั้งนี้มีรายงานว่านายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรในฐานะประธานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.นัดประชุมกตร.ในวันที่ 9 มกราคมเพื่อพิจารณาโผบัญชีรายชื่อแต่งตั้งโยกย้ายระดับนายพลล็อตสุดท้ายซึ่งเมื่อวันศุกร์ที่ 3 มกราคมที่ผ่านมาบิ๊กต่ายพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผบ.ตร.ได้ประชุมร่วมกับรองผบ.ตร.และจเรตำรวจแห่งชาติและคณะกรรมการพิจารณาการแต่งตั้งข้าราชการระดับตร.เสร็จสิ้นแล้วเหลือเพียงนำเข้าที่ประชุมกตร.ทั้งนี้โผแต่งตั้งโยกย้ายระดับนายพลล็อตสุดท้ายมีตำแหน่งรองผู้บัญชาการว่างถึง 41 ตำแหน่งผู้บังคับการว่างประมาณ 75 ตำแหน่งรวม 116 ตำแหน่งและคาดว่าจะมีการโยกย้ายในระนาบเดียวกันอีกราว 20-30 ตำแหน่งทำให้บัญชีแต่งตั้งทั้งหมดอยู่ที่ราวๆ 130-140 ตำแหน่งท่ามกลางกระแสข่าวลือหนาหูมีตั๋วฝากจากฝ่ายต่างๆเช่นฝ่ายการเมืองที่อาศัยช่องโหว่ตามพรบตำรวจมาตรา 82 เพราะในส่วนของบัญชีแต่งตั้งโยกย้ายที่ให้คัดเลือกหรือแต่งตั้งตามลำดับอาวุโสก่อน 50% ส่วนที่เหลือจากนั้นเป็นการแต่งตั้งโดยคำนึงถึงอาวุโสและความรู้ความสามารถประกอบกันโดยในส่วนอีก 50% ที่ไม่ได้ตั้งตามหลักอาวุโสมีข่าวลือหนักมีการเปิดช่องให้มีการดันตำรวจบางส่วนที่อาจไม่ได้มีผลงานมีความรู้ความสามารถที่ชัดเจนมารับตำแหน่งได้เพราะบางกองบัญชาการไม่มีหลักเกณฑ์ในการประเมินที่เป็นรูปธรรมทำให้เริ่มมีการวิพากษ์วิจารณ์กันว่าให้จับตาดูการประชุมกตร.กลางสัปดาห์นี้ที่ประชุมกตร.จะพิจารณาโผแต่งตั้งโยกย้ายครั้งนี้ออกมาอย่างไรสำหรับเก้าอี้ระดับรองผู้บัญชาการถึงผู้บังคับการพบว่ารอบนี้มีหลายตำแหน่งน่าสนใจเช่นในส่วนของรองผู้บัญชาการพบว่าเก้าอี้ระดับเกรดเบอร์ใหญ่ในกองบัญชาการตำรวจนครบาลมีรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลว่าง1เก้าอี้แทนที่พลตำรวจตรีพงษ์อนันต์คล้ายคลึงที่เกษียณไปส่วนกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางมีรองผู้บัญชาการว่าง1เก้าอี้แทนพลตำรวจตรีวิวัฒน์ชัยสังขะที่ขยับขึ้นเป็นผู้บัญชาการประจำสำนักงานผบ.ตร.
ส่วนกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 แม้จะไม่มีรองผู้บัญชาการเกษียณแต่มีเก้าอี้ว่างจากผู้ที่ขยับขึ้นผู้บัญชาการถึง3เก้าอี้ขณะที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือสตม.อีกกองบัญชาการสำคัญของวงการตำรวจมีว่าง3เก้าอี้จากที่พลตำรวจตรีภานุมาตรบุญยลักษณ์ขยับขึ้นเป็นผู้บัญชาการสตม.และพลตำรวจตรีชูศักดิ์ธารีฉัตรและพลตำรวจตรีมานัสศรีวงศาที่เกษียณอายุราชการไปเมื่อกันยายนที่ผ่านมาสำหรับตำแหน่งผู้บังคับการตำแหน่งว่างสำคัญอาทิผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยภูมิผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุโขทัยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพะเยาและผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองบัวลำพูเป็นต้น